และนอกจากชาวบ้านแล้วนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งที่เราเป็นห่วงมากแล้วก็เห็นข่าวมาตลอดนะคะ
ครับ
กลุ่มทหาร กลุ่มเจ้าหน้าที่จิตอาสาที่เข้าไปช่วยเหลือประชาชน
ครับ
แม้ว่าตัวเองจะเจ็บป่วยก็ยังต้องช่วยอย่างต่อเนื่องด้วย
ครับ
โรคผิวหนังที่กำลังมีปัญหาอยู่ในกลุ่มเจ้าหน้าที่ต่างๆเนี่ยที่บอกว่าทั้งที่จุดขาหนีบ
ครับ
เลื่อยไปถึงอวัยวะเพศตรงนี้มันคือโรคอะไรคะคุณหมอ
เอ่อส่วนใหญ่จะเป็นเชื้อรานะครับ ก็คือความอับชื้นนะนะครับ
อืม
เราสงสารมากนะครับ แต่ละท่านเนี่ยจิตใจท่านเข้ามาช่วยทำงานอย่างหนักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ท่านเราตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐหรือภาคเอกชนเนี่ยเราดูแลอย่างเต็มที่นะครับ
ค่ะ
เราให้ทั้งความรู้ให้การรักษารวมทั้งวิธีป้องกัน
อืม
นะครับ ความรู้ก็คืออย่างเช่นว่ารู้รู้เตรียมตัวนะครับ ขึ้นมาก่อนจะลงน้ำทำความสะอาด ขึ้นจากน้ำต้องทำความสะอาด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อย่าให้มันแช่น้ำนานเกินไป
ค่ะ
มีการลดความชื้นลง ถ้าไม่สบายต้องใช้ยาทาก็มียาทา
ค่ะ
อืม
ทาให้
แต่เราเห็นทหารเหมือนไม่ค่อยจะมีอะไรป้องกันนะคะไม่
ครับ สมมุติว่า
ครับ
ค่อยมีกางเกงอะไรที่มันเป็น
สมสมมุติว่าอย่างงี้อ่ามีทมีเจ้าหน้าที่ที่ลงไปในน้ำอยู่เป็นประจำนะครับ แล้วก็ลุยอยู่กับน้ำหลาย ๆ ชั่วโมง อย่างเจ้าหน้าที่ทหารบ้าง
ค่ะ
หรือว่าแม้กระทั่งอาสาสมัครจิตอาสาทั้งหลายที่
อาสาสมัคร
ที่ ที่อยู่ อยู่กับน้ำนาน ๆ เนี่ย วิธีการก่อนที่จะลงน้ำทำยังไง?
ก่อนที่จะก่อนที่จะลงน้ำเนี่ย
อืม ก่อนที่จะลงน้ำ
ต้องใส่อะไรป้องกันคะคุณหมอ
คือ
คือถ้าดีที่สุดเลยต้องเรียนนะครับ
อืม
กางเกงเนี่ยแหละครับ ถ้าเกิดผมเห็นทหารผมก็เห็นใจนะครับที่ลงไป
อืม
บางทีไม่ได้ใส่กางเกง
ไม่ได้
ไม่มี
พลาสติกค่ะคุณหมอ
ใส่มันไม่มีมันไม่มี
อา
ไม่พอหรือไงคะ
มันไม่พอครับ
อืม
มีช่วงหนึ่ง
เอาไปให้ชาวบ้านแต่ตัวเองไม่มีใส่
ครับเสียสละเสียสละให้ชาวบ้านนะครับ
ไม่มีใส่ อืม
แล้วก็แต่ในช่วงนี้เนี่ยเท่าที่ดูปริมาณของกางเกงพลาสติกหรือถุงพลาสติกเนี่ยเริ่มมีแล้วนะครับ
ค่ะ
อืม
ถ้าใส่เครื่องป้องกันได้ขอให้สวมใส่เครื่องป้องกัน แต่ถ้าทำไม่ได้จริงๆเนี่ย
ค่ะ
ครับ มียาทาไหม?
มียาทาครับมียาทารักษา
มียาทาป้องกันไว้ก่อน ถ้ามีก่อน
อ๋อยายาทาป้องกันคงคงไม่มีนะครับ
ไม่มีเหรอก่อนก่อนจะลงนี่เคลือบไว้ก่อน
เป็น อาจ
อะไรงี้
เอาเคลือบไว้ก่อนจะเป็นพวกน้ำมันเนี่ยพอช่วยได้สารที่เป็นทางทางทางทหารเนี่ยหรือทางหน่วยแพทย์เขาแจกไปแล้วนะครับ
อะฮะ ครับ อืมๆอ๋อ ครับ
ทาเพื่อที่ว่าจะลดการอับชื้นลงได้
อืม
อืมๆ
นะครับสารพวกนี้มีเป็นเป็นยานะครับ
ครับเป็นยา
เป็นยานะครับ
แต่หลังจากลุยน้ำมาแล้วล่ะคะคุณหมอควรจะทายาอะไร
ขึ้นมารีบรีบทำความสะอาด
อืม
นะครับทำความสะอาดถ้าวิธีง่ายๆต้องเป่าให้แห้งด้วยนะครับหรือ
ค่ะ
อืม
ว่าผึ่งให้แห้งก่อน
ถ้าอับชื้นจนเป็นผื่นเป็นโรคผิวหนังล่ะคะ
ถ้าต้องต้องใช้ยานะครับยาทารักษาเชื้อราถ้ามีอาการอักเสบเราก็ให้ยาต้านการอักเสบร่วมด้วย
ค่ะ อืม
นะครับ
ตอนนี้กรมการแพทย์ก็ผลิตใหญ่เลยนะคะให้กับทาง
ผลิตครับ
ครับ
เจ้าหน้าที่ต่าง
แล้วก็รวมทั้งให้ยาที่เรียนว่าช่วยทาป้องกันก่อนนะครับแต่
อืม
ๆค่ะ
สิ่งสำคัญที่สุดหมออยากจะเรียนว่าไม่ใช่อยู่ที่ตัวยาแต่อยู่ที่การป้องตัวที่ตัวคนและการป้องกันแล้วเรา
อยู่ที่ตัวคน อยู่ที่ตัวคน ที่รู้อยู่แล้วว่าต้องลงไปสัมผัสกับอะอะไรก็ไม่รู้สารพัดเลย
ครับ แล้วเราเห็นใจนะครับเพราะว่าบางทีมันมันไม่พอจริงๆนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยอย่างเช่นว่าการสวมกางเกงพลาสติกเพื่อป้องกันเนี่ยชุดหรืออะไรเนี่ยในปีถัดไปถ้ามีการเตรียมความพร้อมไว้ได้ขอให้เตรียมไว้เลย
อือฮึ ครับ อืม ครับ อืม
ค่ะ
นะครับ
ครับ
นะคะซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญด้วยนะคะทั้งชาวบ้านเองเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปช่วยเหลือเองแล้วก็กลุ่มเสี่ยงสำหรับเด็กแล้วก็กลุ่มคนสูงอายุหรือว่า
ครับ
ครับ
กลุ่มคนที่เป็นมีภูมิคุ้มกันบกพร่องตรงนี้ค่ะ
ครับ
ต้องระวังโรคอะไรบ้างคะกลุ่มนี้
กลุ่มนี้ก็คือว่าหนึ่งนะฮะถ้าท่านยังต้องทานยาอยู่เป็นประจำขอให้ทานยานะครับอย่าขาดยาบางคนทุกข์ใจผมเห็นเวลาเราออกหน่วยนะครับกรมควบคุมโรคออกไปดูพี่น้องประชาชนทุกข์ใจจนบอกไม่อยากจะกินยาละ
ค่ะ อืม
ไม่อยากจะอยู่ละ
คนเป็นความดันเบาหวานหรือว่า
อืม
หยุดยาไม่
เป็นโรคเอชไอ วีเนี่ย
หยุดหยุดยาไม่ได้เลย
ไม่อยากทานยาต่อ
ไม่อยากทานยาเบื่อชีวิตไปเลย
อืม
ก็ขอให้ท่านตั้งสติเหมือนที่หมอบอกแล้วก็รักษานะฮะขณะเดียวกันถ้านะฮะถ้าสมมุติว่าท่าน ขาดยา
ค่ะ
อือฮึ
สถานพยาบาลหรือหน่วยแพทย์ที่ใกล้ที่สุดนะครับตอนนี้เรามีระบบส่งข้อมูลถึงกันหมด
ครับ อือฮึ
ขอให้ท่านเข้าสู่ระบบการรักษา
อืม
ครับ
ค่ะเอาละค่ะรับสายก่อนจากทางบ้าน
นะครับ
คุณโกศลค่ะ สวัสดีค่ะ คุณโกศลคะ
ครับ
เชิญค่ะ
ที่หมอที่กำลังออกรายการอยู่นะครับ
ค่ะ
ให้ออกรายการว่าที่น้ำท่วมแล้วเนี่ย จะใช้โซดาไฟล้างได้ไหม
อ๋อโซดาไฟ
อืม
หมาย
ใช่ไหมคะ
ตามพื้นบ้านพื้นกระเบื้องพื้นไอ้ข้างฝาอะไรเนี่ย
อือฮึ
ค่ะ
ให้ออกรายการเลยครับเผื่อจะได้ประชาชนจะ
ใช้ได้ครับ
อืม
ได้รู้ทั่วๆกัน
ได้ไหมคะคุณหมอ
อืม
ใช้ได้ครับใช้ได้ครับพอดีหมอก็ไม่อยาก
โซดาไฟ
อะไรนะ
จะลง
ฮะฮะ
คุณหมอบอกว่าใช้ได้ค่ะคุณโกศล
ใช้ได้ครับ
ใช้ได้เหรอท่าน
ต้องระวังอะไรบ้างคะคุณหมอ
ต้องระวังมันมันเป็นสารที่ค่อนข้างเข้มข้นนะครับเราจึงไม่เอามาแนะนำก่อนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะใช้
ค่ะ อืม
เหรอครับ
เนี่ยก็ต้องใส่เครื่องป้องกันบางทีมันจะไหม้มือไหม้อะไรได้
ต้องใส่เครื่องป้องกัน
ใส่เครื่องป้องกัน
กลัวระเบิดด้วย
อืม
ใช่ครับเพราะอยากจะแนะนำเพียงว่าสารฟอกขาวพวกไฮเตอร์อะไรพวกนี้เพียงพอแล้วนะครับ
ค่ะ อืมพอแล้วนะคะเพราะว่า
นะครับถ้าสารที่เข้มข้นระดับนั้นเนี่ยผู้ใช้ต้องมีความเชี่ยวชาญก็คือกลุ่มที่เป็นช่างหรือเป็นอะไรที่เขามีความรู้ทีนี้ประชาชน
ใช่ ค่ะ
อ๋อ
ทั่วไปเราไม่อยากจะแนะนำออกมามันมีสารอีกหลายตัว
เรามาผสมได้
มัน
เลยนะครับ
ไหมครับ
อันตราย
อืมผสม
มาผสมได้ไหมคะ เอาออก
ผสมให้เจือ
ผสม
มาผสม
ผสม
จาง
ผสมให้เจือจาง
น้ำอ่ะ
อืม
ขอให้อยู่ในเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ชำนาญใช้ดีกว่านะครับไม่
อืม
อืม
อยากจะแนะนำเป็น
นะครับ
ครับ
สื่อในวงกว้างต้องเรียนคุณโกศลนะครับขอบขอบคุณในความปรารถนาดีนะครับ
ครับ
อืม
ความรู้ทางวิชาการของท่านเนี่ยถูกต้องนะครับไม่ได้ไม่ได้ผิดอะไรแต่
ค่ะ
อืม
บางครั้งเนี่ยเรา
ถ้าใช้อย่างถูกต้อง
เราออกสื่อและประชาชนรับฟังจำนวนมากเนี่ยเราจะแนะนำสารที่ง่ายๆและ
ครับ
ค่ะ
ปลอดภัยนะครับ
นะคะ
กดน้ำส้มก็ยังได้เลยนะครับที่อ่อน
คือใช้
กดน้ำส้มอ่อนๆก็ได้
ๆ สามถึงหกเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ใช้ได้นะครับ
ค่ะ
น้ำส้มอ่อนๆแล้วก็เอ่อไฮเตอร์ขาวใช่ไหมครับ
ไฮเตอร์ใช่ครับที่หมอพูดถึง
เออ อืม
สารฟอกขาวก็คือไฮเตอร์
สารฟอกขาว
มีหลายยี่ห้อนะคะมีไฮเตอร์และยี่ห้ออื่นด้วยนะคะ
ผสม หลายยี่ห้อไม่อยากคอหลอกมีอะไรเยอะแยะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะว่าเราเอานะครับ
นะคะ
สารฟอก
ครับผสมหนึ่งต่อ
นะคะ
ขาว
สิบนะครับง่ายๆเองนะครับ
ครับ อืม
ค่ะ
อะไรนะครับ
ต้องผสมน้ำด้วย
ผสมน้ำเจือจางหนึ่งต่อสิบเท่าครับ
ค่ะ
หนึ่งต่อสิบเท่า
หนึ่งต่อสิบเท่าไฮ
หนึ่งต่อสิบ
ครับหนึ่งต่อ
ไฮเตอร์
เท่า
สิบเท่าครับ
ไอ้ที่ ที่ซักเสื้อผ้าเนี่ยใช่ไหมครับ
ที่น้ำใสๆซักเสื้อผ้าเนี่ยแหละ
อืม
ใช่ครับใช่
ค่ะ
ครับฮะ
ครับที่เราใช้เวลาเราใส่ที่ท่านเอ่ยยี่ห้อนั้นมาถูกต้องแล้ว
ครับ
ถูกต้องหรือ
อืมฮะ
นะครับ
จะมีมันเป็นเป็นผงก็มี
เป็นผงก็มีเป็นยี่ห้ออื่นก็มีนะครับ
ผสมน้ำ ยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะ
ถ้าสารเคมีก็คือชื่อโซเดียมไฮโปคลอไรต์นะครับ
ครับ
โซเดียมไฮโป
อืม
โซเดียม
คลอไรต์
ค่ะ
อืม
ใส่สูตรอะไรหรือไฮเตอร์ขาวแบบนั้นนะฮะ
ได้ครับได้ครับ
ฮะ
เอาละค่ะ ขอบคุณนะคะ
หนึ่งต่อสิบใช่ไหมครับ
หนึ่งต่อสิบค่ะ
ครับผมครับครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
มากครับ
ที่ไม่แนะนำ
อา
ครับ
โซดาไฟ เพราะว่าที่เนชั่นเองก็มีตัวอย่าง
ครับ
โปรดิวเซอร์คนหนึ่งเอาโซดาไฟไปใส่ในโถชักโครก
ครับ
เพราะว่าเหมือนมันอืดมันตัน
อืม
มันบุ้ม
มันบึ้ม
มันบึ้มครับ
หน้าเกือบเสียโฉมค่ะ
อ๋ออืม
ครับมันบึ้มได้เลยฮะถึงบอกว่าผู้ใช้เนี่ยเวลาเรามาออก
คุณหมอ
ต้อง ต้องมีความรู้
สื่อต้อง ต้องมีความรู้ครับ
อืม
อืม
แล้วก็สารเหล่านี้ท่านไปปรึกษาตามร้านขายยานะครับสารที่หมอไม่ได้เอ่ยมาทั้งหมดเนี่ยเขาจะบอกได้เลยว่าตัวไหนเนี่ยทำความสะอาดฆ่าเชื้อราได้หรือ
อืม
ค่ะ
ตามร้านสุขภัณฑ์นะครับมีอยู่แล้วนะครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
แต่ประเด็นที่หมออยากจะเน้นย้ำก็คือว่าความเสี่ยงต่อสุขภาพคือ
อืม
ค่ะ
ผู้ที่เข้าไปทำความสะอาดเนี่ยต้องสวมเครื่องป้องกันนะ
อือฮึ
สวมเครื่องป้องกันมีผ้าปิดนะครับสวมถุงมือสวมรองเท้ายกตัวอย่าง
ค่ะ รองเท้านี่สำคัญเลยใช่ไหมคุณหมอ
สำคัญนะครับ
อะไรจะบาดจะแทงด้วยโรคด้วย
โรคอื่นๆอีกสารพัดสารพัดโรคสารพัดภัยเลยนะครับ
บาดทะยักด้วยใช่ไหมคะ
บาดทะยักด้วยครับนะครับถึงถึงต้องต้องต้องเน้นเรื่องเหล่านี้แล้วก็กลุ่มเสี่ยงที่มีร่างกายอ่อนแอนะครับท่าน
อืม
อืม
ต้องยอมพักนะครับบางทีในบ้านเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ที่อายุมากเห็นลูกหลานทำไม่สบายใจก็อยากลง
ค่ะ
อืม
ไปช่วยนะครับก็บอกว่าปล่อยให้ลูกที่แข็งแรงทำดีกว่านะครับท่านพักก่อน
ค่ะ ค่ะ แล้วก็เด็กๆที่น่าเป็นห่วง เพราะว่าตัวเลขของคนเสียชีวิตในช่วงน้ำท่วม
ครับ
ก็คือเด็กจมน้ำ
เด็กจมน้ำครับ
อืม
อยู่ในอัตราที่สูงด้วยใช่ไหมคะคุณหมอ
เพราะลง ครับลงลงไปเล่นน้ำนะครับอัตราที่สูงแล้วก็เขาเขาคิดไม่ถึงนะครับว่าน้ำเนี่ยเราเห็นตื้นๆแต่เดินเดินไปเนี่ยมันมันมันบุ๋มลงไปเลยนะฮะมันไปเจอที่ลึกก็มีหรือลง
อืม
อืม
ท่อก็มีนะครับ
ค่ะ ต้องระวังเลยนะคะ ดังนั้นณตอนนี้สิ่งที่กรมควบคุมโรคเป็นห่วงประชาชนในช่วงทั้งน้ำท่วม แล้วก็หลังน้ำลดเนี่ยหลายโรคด้วยกัน
หลายโรคครับ
แล้วก็อุบัติเหตุด้วย
ครับสิ่งสำคัญก็คือเราต้องรู้เตรียมนะครับรู้เตรียมก็คือตัวรู้ตัวแรกเนี่ยสำคัญที่สุดเลยตั้งแต่รู้ตัว
อืม
มีสติแล้วก็รู้เตรียมว่าในแต่ละเรื่องเนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไร
จะเตรียมอะไรบ้างอือฮึ
เตรียมอะไรบ้างนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็รู้ระวัง
อือฮึ
ค่ะ
ถ้าเกิดมันมีภัยมาถึงตัวมีอาการไม่สบาย
ค่ะ
รีบพบแพทย์อย่าประมาท
นะคะแล้วก็กรมเห็นบอกว่าเตือนล่าสุดเนี่ยสำหรับแบคทีเรียในน้ำท่วมขัง
นะครับ
ผู้หญิงมีโอกาสเสี่ยงที่จะติดเชื้อมากกว่าผู้ชาย
ครับต้องต้องเรียนว่าในน้ำท่วมขังเนี่ยสารพัดเชื้อจริงๆนะครับ
อือฮึ
ไม่จำเป็นเนี่ยเราไม่อยากให้ลงไปแช่น้ำอยู่แล้วถ้าเลี่ยงไม่ได้ท่านขึ้นมารีบทำความสะอาด
ค่ะ
แล้วก็แต่ถ้าเลี่ยงแต่ถ้าสามารถถ้าถ้าเลี่ยงไม่ได้จริงๆลงไปขึ้นมารีบทำความสะอาดถ้าถ้าสามารถสวมชุดป้องกันได้ขอให้สวมชุดป้องกันนะครับแต่ต้องเรียนว่าบางครั้งก็หายากนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อือฮึ
ครับหายากจริงๆดังนั้นถ้าท่านลงไปเนี่ยขึ้นมาขอให้รีบทำความสะอาดตั้งแต่ปลายเท้าเลยนะครับจนถึงส่วนที่
ค่ะ
ที่โดนน้ำ
ที่โดนน้ำทั้งหมด
<chuckles>
ค่ะ
นะครับ
ครับ
ตอนนี้ทางกรมได้ผลิตหยูกยาหรือว่าอะไรในการแจกจ่ายชาวบ้านบ้างคะ
เราก็ผลิตออกมานะครับแล้วก็สนับสนุนไปตามศูนย์พักพิงต่างๆขณะเดียวกันเนี่ยก็เหมือนกับเป็นต้นแบบนะครับที่จะสนับสนุนไปแล้วก็มีหน่วยงานภาคเอกชนที่มีจิตศรัทธาก็มาดูชุดผลิตภัณฑ์ของเราที่เป็นต้นแบบนะครับแล้วก็ผลิตตามแล้วก็แจกจ่ายออกไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
สิ่งที่หมอฝากอีก เรื่องหนึ่งพอดีเมื่อกี้พูดถึงเรื่องอุจจาระร่วงนะครับ
ครับ
บางบางพื้นที่ตอนนี้ยังยังติดอยู่นะครับเรามีโอกาสเกิดอุจจาระร่วงได้วิธีที่จะดูแลตัวเองง่ายๆเลยนะครับอันนี้ฝากออกไปเลยว่าไม่ใช่อุจจาระร่วงจะต้องทานยาอย่างเดียวสิ่งสำคัญคือน้ำเกลือ
ค่ะ น้ำเกลือ
อืม
น้ำเกลือถ้าเราหาได้ก็คือน้ำเกลือซอง โอ อาร์ เอสแต่
หรือไม่ก็ทำเองได้
ทำเองได้แต่ โอ อาร์ เอส มันจะหายาก
อืม
นะครับหลักง่ายๆก็คือน้ำต้มเดือดนะครับจน
ค่ะ
ครับ
น้ำต้มเดือดเนี่ยเดือดคือปุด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 เนี่ย
อืม
ห้านาทีนะครับเดือดนานห้านาที
ค่ะ
จำนวนเจ็ดร้อยห้าสิบซีซี
ค่ะ
พอหลังจากน้ำมันหายเดือดแล้วเนี่ยเราดูต้มให้ได้เจ็ดร้อยห้าสิบซีซีน้ำตาลสองช้อนโต๊ะ
น้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายที่ในบ้านเราครับแล้วก็เกลือแกงครึ่งช้อนชานะครับท่านทานประทังไปได้นะครับโดยส่วนใหญ่การติดเชื้อทางเดินอาหารเมื่อได้ทานน้ำเกลือเนี่ยส่วนใหญ่จะหายส่วนใหญ่จะกลับมาเป็นปกติแ
ค่ะ ค่ะ อืม อื ม
อืม
ต่ถ้าเกิดยังไม่ดีขึ้นเช่นปวดท้องถ่ายเป็นน้ำซาวข้าวเลยนะครับถ่ายเป็นมูกถ่ายเป็นเลือดหรือว่ามีไข้อาการเหล่านี้ท่านรีบพบแพทย์เลยครับขอ
ค่ะ
อืม
ความช่วยเหลือนะครับ
ค่ะ
และขณะเดียวกันกรมควบคุมโรคก็มีสายสายด่วนที่ให้บริการนะครับหนึ่งสี่สองสองนะครับ
เบอร์อะไรคะคุณหมอ หนึ่งสี่สองสอง
หนึ่งสี่สองสองท่านสามารถโทรเข้ามาปรึกษาได้นะครับ
ค่ะ
อืม
ที่เบอร์หนึ่งสี่สองสองเรามีเจ้าหน้าที่บริการให้ความรู้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ค่ะ
นะครับสำหรับในส่วนของประเด็นถ้าท่านเจ็บป่วยฉุกเฉินเราเคลื่อนย้ายออกมาไม่ได้บางพื้นที่ต้องเรียนนะครับว่าตอนนี้น้ำยังลงไม่หมด
อืมฮะใช่
นะครับมันต้องยังมีความ
ใช่อย่างนนทบุรีอย่างเงี้ย
อืม
ครับแล้วก็ปทุมธานี
นะคะ ค่ะ
นะครับน้ำยังลงไม่หมดนะครับเบอร์หนึ่งหกหกเก้าเรียกการแพทย์ฉุกเฉินขอให้
แพทย์ฉุกเฉิน
อืม
เรียกการแพทย์ฉุกเฉินกระทรวงสาธารณกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
พร้อมนะครับที่จะให้บริการพี่น้องประชาชนครับ
ค่ะ นะคะ ทั้ง หนึ่งสี่สองสอง และ หนึ่งหกหกเก้า
หกหกเก้า
ครับ
นะครับ
นะคะ เอาละค่ะ วันนี้ขอบพระคุณจากกรมควบคุมโรคนะคะ คุณหมอที่มาแนะนำมาเตือนภัยใกล้ตัวกับเรานะคะ ขอบพระคุณค่ะนายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาติโฆษกกรมควบคุมโรคค่ะ ขอบพระคุณ
ครับ
สวัสดีครับ
คุณหมอค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับอ่า
สวัสดีครับ
ค่ะ
ก็ได้ความรู้ไปเยอะเลยนะครับในการที่จะป้องกันตัวเองให้ปลอดจากโรคต่างๆที่กำลังจะมาเยือนเราด้วยซ้ำไปนะครับรวมทั้งเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากเรื่องของการใช้ไฟฟ้านะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับฮะ
เดี๋ยวพักกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะช่วงหน้ามาติดตามสถานการณ์น้ำท่วมกันต่อค่ะ
ครับ
สักครู่เดียวค่ะ